สวัสดีค่ะ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ วันนี้รีวิว รีโว่ สี่ประตู หุ้มเบาะหนังแบบสวมนะคะ สีไวน์แดง แล้วก็ปูพื้นตัวดำด้ายแดง หก ดี นะคะ เดี๋ยวมาดูทีละรายการก่อนเนาะ อย่างหุ้มเบาะเนี่ยเราทำแบบสวม งานเข้ารูปตรงรุ่นนะคะ หัวหมอน ตัวพิง ตัวนั่งนะคะ ตัวนี้เป็นสีไวน์แดงนะคะ ด้ายเป็นด้ายไนล่อน หนังที่ใช้หนังหนาหนึ่งมิลนะคะ อันนี้คือตอนหน้านะคะ ส่วนอันนี้ตอนหลังเนาะของเราก็จะมีกระเป๋าหลังนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ สามารถใส่ของได้ ตัวหนังที่ใช้เนี่ยค่ะ หนังหนึ่งมิลเป็นยังไง เป็นแบบนี้เลยความหนานะคะหนึ่งมิลประกบฟองน้ำรองผ้าทีคอร์ดอีกชั้นหนึ่งนะคะ ผ้าทีคอร์ดจะเป็นแบบนี้ค่ะลูกค้า จะไม่ใช่ผ้าสำลีที่ใช้กันเนาะ จะใช้ทนเหนียวแน่นนะคะ ส่วนเบาะหลังก็นี่เลย หัวหมอนสามใบ มีเท้าแขนกลางสามารถเปิดออกมาใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้สีไวน์แดงสลับดำ ด้ายเย็บสีทองนะคะ ส่วนปูพื้นนี่เลยของเรางานดำด้ายแดงนะคะ ด้านหลังหนามนะคะ จะเป็นหลัง เอ็กซ์ พี ดี แบบนี้ จะเป็นหนามนะคะ ซูมให้ดูชัดๆเลย หนามนี่คือเวลาเกาะไปกับพรมเดิมมันจะไม่ลื่นนะคะ นี่เราก็ใส่ไปคืนที่เดิมนะคะ ข้างหน้านะคะ ก็จะมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะ ใส่เศษเหรียญ ใส่ซ่อนตังอะไรได้หมดนะคะ ตรงนี้ มีหมุดทองเหลืองนะคะ ด้านข้างเพื่อเก็บความเรียบร้อยของงานนะคะ ไม่ให้อ้าออกเนาะ แล้วก็ความพิเศษของคันนี้คือลูกค้าทำข้างประตูเพิ่มด้วยนะคะ ข้างประตูเนี่ยจะมีเฉพาะบางรุ่นนะคะ แนะนำว่าลูกค้ารถรุ่นไหนเนี่ยให้ทักมาพิเศษได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราคุยกันได้เนาะตรงเรื่องข้างประตู นี่เลย วันนี้นะคะเราอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โรงงาน CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ ลูกค้าชอบสีไหนนะคะ มาที่ร้านรอรับได้เลยนะคะ โทรมาคุยกันก่อนได้ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าแอด ไอ ดี ไลน์กันมาได้เลย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ